เมื่อกี้คิรินบอกแม่ว่าคิรินอยากอะไร
โง่จะเจ็บนะ
อยากโง่เพราะว่าอยากดูอะไร
จุดปี
<laughs> No way. No way Jose. <laughs> ไหนบอกอีกทีคิรินอยากฉลาดหรืออยากโง่ <laughs> Brain คิรินอยู่ไหนสมองยังอยู่เปล่า
อยู่
อยู่ครบเปล่า
ครบ
ครบเหรอ ดูทีวีเยอะแล้วมันเป็นยังไงบอกแม่สิ
โง่
ผลแล้วเพราะว่าอะไร
ก็จะแม่ช่วยหนู
ดูทีวีเยอะแล้วมันสมองมันเป็นไง
เป็นง
สมองโบเบ๋เลยใช่ไหม <laughs> แล้วคิรินอยากโง่หรืออยากฉลาด
ฉลาด
โอเค อยากฉลาดต้องอ่านอะไร
นั่นคือ
อ่านหนังสือ โอเค